รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน Performance Agreement PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ 2567 นายเมธี เชี่ยวนิกร ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดู่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา สุรินทร์เขต 2 โรงเรียนบ้านดู่ตั้งอยู่ที่ บ้านดู่ หมู่ที่ 4 ตำบลหนองบัวบาน อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ จัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2567 มีนักเรียนทั้งสิ้น 113 คน มีคณะครูและบุคลากรทั้งหมด 13 คน ได้แก่ ผู้บริหารสถานศึกษา 1 คน ครูผู้สอน 9 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านดู่มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ ครูมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้สถานศึกษา มีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 2. ด้านการบริหารการจัดการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดู่มีคู่มือการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย และมีคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมและพัฒนา โดยมีสภานักเรียนเป็นแกนนำในการดำเนินการ และมีเครือข่ายผู้ปกครองที่ให้การสนับสนุนทางการศึกษา ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน 5 ขั้นตอน 3. ด้านการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนบ้านดู่มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีความรู้ตามที่หลักสูตรสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ โรงเรียนบ้านดู่มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนบ้านดู่มีการประชุมผู้ปกครองและประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า 1 ครั้งต่อภาคเรียน โรงเรียนบ้านดู่ได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากองค์กรภายนอกไม่น้อยกว่า 5 โครงการต่อปี 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้อำนวยการได้รับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพไม่น้อยกว่า 20 ชั่วโมงต่อปี นวัตกรรมที่จัดทำขึ้นสามารถแก้ปัญหาและการพัฒนาจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนได้ และสามารถเผยแพร่ให้แก่สถานศึกษาใกล้เคียง ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยใช้กระบวนการ PLC รายวิชาภาษาไทย ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ 1. ครูโรงเรียนบ้านดู่ทุกคนได้รับพัฒนาการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC 2. ผู้เรียนจำนวน 113 คน ได้รับการพัฒนาและผ่านการประเมินตามหลักสูตรสถานศึกษา และเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด เชิงคุณภาพ 1. ครูโรงเรียนบ้านดู่ร้อยละ 90 ได้รับพัฒนาการเสริมสร้างชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC 2. ผู้เรียนในโรงเรียนบ้านดู่ร้อยละ 90 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาภาษาไทย และรายวิชาต่างๆ เป็นไปตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด